การประปาส่วนภูมิภาคเดินหน้าโครงการรวมพลังจิตอาสากปภ.อนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศแหล่งน้ำ 10 แห่งทั่วประเทศครับที่โรงเรียนบ้านรางสีหมอกตำบลท่านัดอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนายจักรพงษ์คำจันทร์รองผู้ว่าการปฏิบัติการ 2 รักษาการแทนผู้ว่าการกปภ.นำเจ้าหน้าที่หัวหน้าส่วนราชการประชาชนและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ร่วมโครงการรวมพลังจิตอาสากปภ.เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
เรามี 10 เขตนะครับ เราก็จะมีโครงการในปีนี้ 10 แห่ง เช่นโครงการนี้เหมือนกันนะครับ ก็นั้นก็จะเป็นการ บำรุงรักษาแหล่งน้ำร่วมกับ ท้องถิ่นกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
นายเผ่าพักสิริสุขประธานอนุกรรมการกำกับกิจการที่ดีของกปภ.บอกว่าได้ร่วมกับชุมชนพัฒนาแหล่งน้ำให้มีคุณภาพเหมาะสมในการนำน้ำมาผลิตเป็นน้ำประปาครับ
วันนี้เรามาใกล้ชิดชาวบ้านเราก็บอกจริงๆไอ้น้ำประปาที่ท่านใช้เนี่ยมันก็มาจากแหล่งน้ำของท่านเอง ปัญหาในเรื่องคุณภาพน้ำที่อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง ถ้าท่านดูแลตั้งแต่ต้นทางที่ดีประปาก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการผลิตน้ำที่มีคุณภาพดี ชาวบ้านก็จะได้น้ำที่ดี
ด้านพลอากาศตรีนิพนธ์โพเจริญอนุกรรมการกำกับกิจการที่ดีของกปภ.ก็บอกว่าอำเภอดำเนินสะดวกนะครับและแม่น้ำแม่กลองถือว่าเป็นแหล่งน้ำดิบหลักในการผลิตน้ำให้บริการในพื้นที่เวสต์แบงคอกหรือกรุงเทพตะวันตกครับ
คลองดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นพื้นที่แหล่งน้ำที่มีตั้งแต่น้ำเค็ม น้ำกร่อย น้ำธรรมชาติ เพราะงั้นที่เนี่ยมันเป็นที่สำหรับเราสามารถไปดูประเมินนะครับในการดำเนินการกิจกรรมอันนี้เพื่อไปพัฒนาหรือไปแก้ไขปรับปรุงการประปาของเราให้ดีขึ้นนะครับในส่วนนี้
กปภ.และประชาชนมีแหล่งน้ำที่สะอาดใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืนครับ